สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวในการสร้างเมนู Boot Windows ขึ้นมา ตามตัวหนังสือที่บอกไปเลยนะครับบูตได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ นี่คือหน้าตาเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ มาดูเมนูอัปเดตใหม่ๆ กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็คลิกดาวน์โหลด 1 2 3 คลิกไปเลยครับ แต่ผมไม่คลิกหรอกครับ เมื่อคลิกแล้วถ้าเกิดติด password คุณก็ Copy ตรงนี้เอาไว้ Copy ให้ถูกๆนะครับ ถ้าเกิด Copy ให้มันยาวเกินไปอย่างนี้ เมื่อคุณแตก ไฟล์ออกมา มันจะขึ้นว่า password error มันไม่ถูกต้องนะครับ Copy ให้มันมีช่องไฟที่มันพอดีตัวเท่ากับตัวหนังสือเลยนะครับ เอ๊ะทำไมถึงต้องใส่ password ด้วย มันเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งของผมครับ ไม่ต้องไปสงสัยอะไรนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เราดับเบิลคลิกมันเลย เดี๋ยวจะช้าล่ำไรเสียเวลาทำไม ก่อนอื่นเรา Copy ชื่อก่อนแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็น new folder แล้วก็ rename ของชื่อซะเป็นชื่อเดียวกับมัน เราดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็ Copy ทั้งหมดทำเป็นแถบสีฟ้าทั้งหมด แล้วก็ลากคอมันใส่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ มันกำลังทำงานอยู่ปล่อยมัน <laughs> รอมันอย่างเดียวรอมันจนกว่าจะแตกไฟล์สำเร็จ ดังที่เราต้องการนะครับ ส่วนมากไฟล์ผมที่ทำไม่ค่อยมีปัญหานะครับ นอกจากว่าปัญหาจากการดาวน์โหลดติดค้างบ้างปัญหาจากการที่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้ลบมันไม่ได้ทำให้ไฟล์เสียมันอยู่ในช่วงของการดาวน์โหลด บางทีมันก็ทำให้ไฟล์ของคุณเสียมาดู ขั้นตอนกันต่อไปดีกว่าพูดบรรยายซะส่วนมาก เราจะเห็นภาพเหลืองๆ อันนี้ผมใช้โปรแกรม ISO นะครับ Power ISO ก่อนอื่นเราดับเบิลคลิกตัวนี้เลยครับ MD File เราจะเลือก แล้วละครับ เพื่อที่จะ crack มันก่อน ไปที่ Browser คลิกไปเลยครับ ไปอยู่ที่ ไปหามัน ไปเจอแล้วครับ เราเห็นตัวข้างบนแล้วนะครับ เราก็ DLC เดี๋ยวเป็นคลิกไปเลยครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหน้านี้เลย ด้วยความรวดเร็วทันอกทันใจของจิโก้ไว้ขนาดนี้แล้วมันขึ้น crack มาแล้วครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ปิดมันไปเลย ถือว่าเราทำตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเราเตรียม USB ของเราเอาไว้ เมื่อเตรียม USB ของเราเอาไว้แล้วก็ดูว่า USB ของเรามันอยู่ในไดรฟ์ไหน แล้วก็ไปทำการ format ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปสนอกสนใจอะไรมันทั้งสิ้นนี่ผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เพื่อทราบว่าUSB ที่เพื่อนใส่เอาไว้นั้นอยู่ในไดรฟ์อะไร แล้วก็ทำการ format มันเลยจะชักช้าอันนี้ของผม 16 แม่งเขาเหลือแค่ 14 กิกแค่นั้นเอง ช่างมันไม่ซีเรียส มันให้ยืนยันก็กด yes no โอเค ตามใจเรา no ไม่ได้ <laughs> เรามันจะไม่ format นะครับ <coughs> มันกำลังทำงาน เมื่อมันทำงานเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็ close ปิดมัน เราจะเห็นว่า USB ของเรามันช่างว่างเปล่าเส้นนี่ก็ไรเลย โอ้ย จับอะไรใส่ก็ได้ หนังโป๊หนัง X หนัง R หนัง Y แต่เราไม่ใส่ เราจะใส่ตัว multiboot ที่เราสร้างขึ้นมา <coughs> นี่แหละครับ มาดูมันเป็นเช่นนี้ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว เราก็กลับไปที่เดิมอีกครั้งแล้วครับ เพื่อนจะงงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เข้ากลับเข้าไปที่เดิมที่เราแตกไฟล์เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเป็น new folder แล้วก็เราก็ rename มันให้มันเป็นชื่อเดียวกับตัว ISO ตัวนี้นะครับ แล้วเราดับเบิลคลิกขึ้นมา เมื่อดับเบิลคลิกเราก็คุมให้มันเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากขอมันลงมาเข้ามาในโฟลเดอร์ใหม่ของเรารอมันแตกไฟล์ออกมานะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง แสดงว่ามันกำลังทำงานของมันอยู่ เราจะเห็นขั้นตอนเป็นทีระดับทีระดับนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ไม่ใช่ขั้นตอนแรกนะครับ มองวิดีโออาจจะไม่เข้าใจ Copy ไฟล์เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดตรงนี้หน่อยช่างหัวมัน คราวนี้เมื่อมันเป็นทีนี้เราปิด เราไปเปิดที่โฟลเดอร์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้เพิ่งสร้างมาใหม่ แล้วก็ดับเบิลคลิกตัวนี้เลยครับ DLC เราเลือก English อย่าไปเลือกประเทศอื่นนะครับ เดี๋ยวอ่านไม่รู้เรื่อง เมื่อจากนั้นแล้วเราก็มาดูเมนูของมันว่ามันมีอะไรบ้างเป็น Other to คราวนี้บูตด้วย USB นะครับ ผมคลิกเอาไว้ อันนี้บูตด้วย External D HDD Multi Boot นะครับ อันนี้มันจะขึ้นว่าอะไรก็ช่างมันกดโอเคไป เมื่อมาถึงตรงหน้านี้มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดูรายละเอียดไปพร้อมๆกับผม มันจะบอกว่าให้คุณนั่นจะเอาส่งไปสู่ USB ตรงไหนของผมเมื่อกี้นี้เป็นได I นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า I ลงไป <coughs> I ลงไป เมื่อพิมพ์ I ลงไปแล้วผมก็ enter มัน เมื่อ enter ไปแล้วมันก็ต้องการให้เราที่จะยืนยันมันว่า เอ้ย คุณแน่ใจหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณแน่ใจให้ใส่ Y ลงไปสิ ผมชอบ black เขาไม่ค่อยชอบ white เปลืองตังค์ เมื่อเป็นเช่นนี้เราดูการทำงานของมันเมื่อใส่ white แล้วก็กด enter ไปมันจะทำงานของมันอย่างรวดเร็วเต็ม speed เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะช้ากว่านี้นะครับ ว่าเอ๊ะพี่ทำไมของพี่ทำไมบูตเร็วจริงๆอ่ะดูในวิดีโอพี่แต่พอถึงเวลาของผมนะมันบูตโคตรช้าเลยล่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็ หรือผมเร่ง speed วิดีโอนะครับเพื่อจะได้ทันอกทันใจท่านผู้ฟังนะครับ ขนาดเร่งแล้วนะครับ เร่งเป็น3เท่าเอาวิ่งวิ่งให้หน้ามืดไปเลย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปไม่มีอะไรมากนอกจากเราต้องรอ รอรอรอการรออะไรสักอย่างเนี่ยมันทรมานจริงๆแต่เราก็ต้องรอรอจนกว่ามันจะเสร็จครบสมบูรณ์ แห่งการสร้าง multi boot ที่สามารถ บูตได้ทั้งสองระบบทั้ง Logic ทั้ง U อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อไปแล้ววะขอโทษทีนะเพื่อน <laughs> พูดมากบางทีก็ทำให้เบลอๆเหมือนกันรออย่างเดียวครับใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียว ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากรอให้มันทำงานจนกว่าขั้นตอนขบวนการของมันเสร็จสิ้นเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเราเพราะทำอะไรอย่างมันกับมันไม่ได้ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วนะครับเพื่อนแสดงว่ามันเสร็จแล้วเมื่อมันเสร็จแล้ว มันจะแจ้งข้อความที่มันอาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ไปดูว่าเอ้ยมันเสร็จแล้วนะเว้ยข้อความมันหายมันก็ขึ้นมาตรงนี้เราก็ไปคลิกดูข้างล่างใต้ tab bar แล้วก็กดโอเคขึ้นมา อันนี้เราก็จะไปดูว่าโอ้เฮ้ยในหน้าตาอย่างนี้แล้วมันสร้างขึ้นมาแล้วนะ ที่มัน copy ไฟล์ copy multi boot ขึ้นมาแล้วมันเราก็ double click ตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับที่มีนามสกุลลงท้ายด้วย .exe นะครับดูต่อไปนะครับนี่คือไฟล์ของมันเรา double click ขึ้นมาเลย ด้วยความหมั่นไส้คลิกขวาสักหน่อย add admin ไปเลยนะครับ แล้วคลิกภาษาอังกฤษถ้าเกิดคุณเก่งภาษาเวียดนามเมื่อกี้นี้คุณก็ใช้เวียดนามไปเลยนะครับแต่ผมไม่ก็ชอบผมชอบเวียดกงซะมากกว่า สาวก็สวยที่ไม่ชอบมันกินหมาเท่านั้นเอง นี่คือเมนูต่างๆแล้วต่อไปนี้ผมจะทำการสอนการ backup หรือการ ghost นะครับแล้วเข้าไปดูเมนูที่ ghost โอ้มี ghost 2ตัวแต่ละคนที่มี ghost ธรรมดา Ghost Server Ghost Explorer เราไม่เอานะครับ เมื่อเข้ามาเมนูนี้แล้วเราก็กดโอเคแล้วหรือว่าจะชักช้าล่ำไรอยู่ทำไมกันแล้วก็ไปที่ตามภาพที่ผมบอกดูเลยครับวิดีโอคราวนี้เราจะเอา มาจาก From Image คือเลือกไฟล์ Ghost นะครับแล้วก็ดูว่าเอ้ยไฟล์ Ghost ของเราเก็บเอาไว้ที่ไหนถ้าเกิดเพื่อนต้องการจะเก็บเอาไว้ใน USB เพื่อนก็เอาไว้ใส่ใน USB แล้วก็เก็บไปที่ไหนที่ไหนก็ได้นะครับแต่ของผมนั้นไม่ได้เก็บอยู่ใน USB นะครับผมเก็บอยู่ในไดรฟ์ของผมผมก็จะทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าอ๋อนี่มันขึ้นมาแล้วว่า USB เมื่อทำเช่นนี้แล้วเลือกไปแล้วให้แน่ใจแล้วก็กดโอเคเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าผมกดโอเคผมก็ชิบหายเลยครับเครื่องผมทำอะไรไม่ได้ผมกด cancel ดีกว่าเพื่อนกดโอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งในการทำ Ghost ขึ้นมาแบบง่ายๆ แบบ Auto Driver เลือกมาอย่างนี้เรามาเลือกแบบการ Ghost ที่จะเก็บข้อมูลในการลง Windows ใหม่ๆของเราเอาไว้นะครับ ไปที่ Image นะครับ แล้วก็เลือกในไดซีนะก็จะไปเลือกในไดอื่น เมื่อเลือกในไดซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โอเค โอ้พระเจ้าจอเราทำเครื่องหมายแถบสีฟ้าไว้สักหน่อยแล้วก็เรากดโอเคอีกคราวหนึ่งนะครับ โอเคสิโอเคโอ้โอเค เมื่อโอเคเป็นที่เรียบร้อยมันจะให้เราหาที่เก็บแล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมก็ตั้งว่า Win 10ก็แล้วกัน Win 10 N 64 ตามภาษาแบบของผม นี่คือผมเลือกได้ที่เก็บงานของผมไว้แล้วนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วผมก็ทำการเซฟ โอ้เซฟแบบ High ก็คือความละเอียดสูง อันนี้เซฟแบบอย่างนี้ไฟล์มันจะใหญ่สักหน่อย แต่ถ้าเกิดเลือกแบบนี้แล้วก็ขนาดไฟล์มันจะเล็กแต่ใช้เวลาที่นานสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะตัดสินใจยังไง แต่เพื่อนๆต้องเลือกสักสองอย่างอย่าไปเลือก no อย่างผมนะครับ ผมก็เลือกโอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่พระเจ้าจอร์จไม่ก็จะทำอย่างนั้นสิให้ตายเถอะโรบิน ผมก็ยืนยันที่จะออกแล้วครับ เพื่อเลือกสองอันนะครับ เลือกแบบละเอียดกับเลือกแบบ ความ เลือกสองอันมีความแตกต่างกัน คือคุณภาพไฟล์มันจะใหญ่จะเล็กที่แตกต่างกัน นี่คือ Ghost 32 กับ Ghost Explorer แล้วก็คือตัว Tool Image 2014 ตัวนี้ ผมชอบใช้ตัวนี้มาก Ghost ไม่ค่อยได้ใช้หรอกกับเครื่องผม อันนี้ผมก็ทำให้ดูเพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ นี่คือเมื่อกี้ในจบขั้นตอนของการ Ghost Windows แล้วก็การ Ghost Windows เก็บเอาไว้ใช้ในยามที่เกิดขึ้นปัญหา นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของเมนูต่างๆ ที่ผมมาชี้ให้ดูว่าไอตัว Multi Boot ตัว 2015 ของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตัว Disk Tools แม่เติม S ไปสักหน่อย นี่ Partition ตัวนี้ผมชอบใช้นะครับ ตัว นี้ นี่ตัว จัดการการแบ่งฮาร์ดดิสก์นะ เราเข้าไปสักหน่อยเลยว่ามันมีอะไร โอ้ มันขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดของเพื่อนใหม่ๆ มันจะให้ใส่ CD key ลงไป เพื่อนก็ copy ไปเลยครับ คลิกขวา ไม่คลิกขวาก็กด Ctrl แล้วก็ C นะครับ ก็เท่ากับ copy แล้วก็ไปใส่ key ถ้าเกิดให้มันใส่ให้เขาให้ใส่นะครับ แต่ของผมใส่ไปแล้ว <coughs> แล้วก็มาดูเลือกการแบ่ง partition partition ในที่นี้ผมก็คงไม่ทำการสอนแล้วครับ เพราะมันจะต้องเสียเวลาแต่เอามาให้เป็นตัวอย่างเอาไว้ก่อน การแบ่ง partition การทำการบูตการ ลบ partition การ format อะไรต่างๆ ก็อยู่ในนี้นะครับ ขอเวลาไอสักครู่หนึ่ง <coughs> บรรยายมากพูดมาก เอาละครับนี่นะครับเป็นเมนูในการแบ่ง partition แล้วผมก็ปิดหน้าต่างต่างๆ ที่มันเปิดมาเมื่อกี้นี้เอาไว้สักหน่อยนึงเรากลับมาที่เมนูของหน้าตาของมันเมื่อกี้นี้ แล้วก็ถอยหลังกลับไปนะครับ ว่าเอ้ยในการถอยหลังกลับไปเรามาดูที่เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับนะว่ามาดูตัวนี้มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เพื่อนๆค่อยๆคลิกหาความรู้ไปเรื่อยๆครับไอตัวที่ผมกดมาแต่ละตัวแต่ละตัวในทุกๆ ฟังก์ชันในการใช้งานในข้อนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือการทำ Windows ในเรื่องของการทำ คอมโดยเฉพาะเลยนะครับ ถอยหลังกลับแล้วครับ เมื่อถอยหลังกลับไปแล้วอ้าวมาดูสิ เราจะไปดูอะไรต่อกันดีว้าวตัวนี้มันคือ Microsoft Crack นั่นเอง เราจะทำยังไง นี่คือเกี่ยวกับเรื่องของตัว Windows 7 crack ไปเลยครับ ถ้าเกิดมันยังติดปัญหา ถ้าเกิดมันเขา crack มาเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปทำมันต่อนะครับ เพื่อนๆ จะมาดูกันใกล้ๆนะครับ อ้าว นี่เป็นเมนูมันถอยหลังกลับ มาดูที่ตัว driver มันเป็นยังไง ตัว ชิปเป็นยังไงถอยหลังกลับค่อยๆ ดูเมนูไปเรื่อยๆ ดู Recovery ผมจะพาคุณไปไหนกันเพื่อนๆไปไหนกันก็ค่อยๆตามมานะครับ จะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะครับ ไม่ตามก็ปิดวิดีโอทิ้งไปเลยนะครับ ปิดก็ไม่รู้เรื่องสิครับ มาดูตัว password password ตัวนี้ถือว่ามีความหมายมีความสำคัญเพื่อหลายคนนั้นมักจะใส่ password แล้วก็เฮ้ยกูจะทำยังไงดีเลยช่างเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนายมีรู้จักวิธีแก้ไหมว่า ผมเข้า password ไม่ได้ ผมลืม password คุณใช้ MultiBoot Windows ตัวนี้เข้าไปแก้ปัญหากับการ แก้ password ของคุณนะครับ ลองไปค่อยๆใช้ดูนะครับ มั่วบ้าง เดี๋ยวมันก็ถูกไปเอง ชีวิตผมก็อาศัยการมั่วนะครับ ถูกบ้างผิดผิดบ้างนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้ backup ที่ผมชี้เข้าไปเมื่อกี้นี้ที่คือการ go จริง ๆ แล้วผมจะบอกขั้นตอนนี้ซะมากกว่าเมื่อกี้นี้ผมอธิบายเป็นพิเศษ ให้เพิ่มเสริมเติมแต่งกับตัว MultiBoot ตัวนี้ขึ้นมาที่ใช้ในยามฉุกเฉินมีสารพัดประโยชน์จริง ๆ มันสุดยอดจริงๆนายจ๋า นี่คือใน USB ผมนะครับที่ผมทำการเมื่อกี้นี้ ก็คงจะจบขั้นตอนเพียงแค่นี้แหละครับ วิดีโอนั้นมันก็อาจจะอาศัยความยาวบ้างช้าช้าบ้างตามขั้นตอนบรรยายแทบไม่ทันทำเองพูดเองบรรยายเองโอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าจบแค่นี้นะครับ เพื่อนๆขอบคุณ ที่อุตส่าห์ทนฟังผม ฟังด้วยครับจะได้ความรู้แบบผมตามสไตล์แบบผมนะครับ ขอบคุณครับ สนับสนุนเว็บไซต์ด้วยนะครับ